ทำตาสองชั้นใช้สิทธิประกันสังคมได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ สามารถที่จะใช้สิทธิบัตรทองก็ได้ สิทธิประกันสังคมก็ได้ หรือว่าเป็นสิทธิเบิกประกันทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์จะถือว่าเป็นการผ่าตัดเพื่อความสวยงามค่ะ จะไม่สามารถเบิกประกันได้ค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าแบบข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นี่คืออะไรนะคะ เราจะดูจากตรงกลางรูม่านตาเป็นหลักค่ะ แล้วก็วัดจากรูม่านตาขึ้นไป ว่าตรงเปลือกตาเนี่ยตกลงมาประมาณกี่มิล ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่เหลือจากตัวรูม่านตาขึ้นไปถึงเปลือกตาเนี่ยน้อยกว่า สอง มิล ก็จะถือว่ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เหมือนกันค่ะ แต่บางคนนะคะมาบอกว่าแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของเปลือกตาตกบังการมองเห็น แบบนี้ไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ค่ะ เพราะว่าเปลือกตาที่ตกเนี่ยไม่ได้ตกมากจนถึงขนาดบังการมองเห็นด้านบนค่ะ แบบนี้ถือว่าเป็นการศัลยกรรมเพื่อความสวยงามค่ะ จะไม่สามารถเบิกประกันได้ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ การทำถุงใต้ตามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ไหม การทำถุงใต้ตาไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะคะ คือจะเป็นการผ่าตัดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สามารถเบิกประกันได้ค่ะ หากใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ